นายเอเคยเป็นคนที่ติดสุรา เขาติดน้ำเมามาหลายปีกว่า ดื่มแอลกอฮอล์กับเพื่อนฝูงมายาวนาน แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็ได้เกิดขึ้นมา เขามีลูกสาวที่เพิ่งคลอดออกมา เลิกเหล้าเพื่อลูก เธอทำได้ไหมล่ะ นี่คือคำพูดจากปากภรรยา เขาจึงคิดได้ลูกคือของขวัญที่ล้ำค่า ช่วงแรกของการเลิกดื่มแอลกอฮอล์ นายเอตั้งใจทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุดเพื่อลูกสาวในดวงใจ เขาเริ่มจากหันมาออกกำลังกาย วันนี้ลูกสาวของนายเอได้โตขึ้นมาก ทั้งพ่อแม่ลูกเข้าครัวทำอาหาร พาไปท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน ครอบครัวอบอุ่น จิตใจเบิกบาน ตั้งแต่ลูกเกิดจนวันนี้เป็นผู้ใหญ่ นายเอคนนั้นที่เคยติดเหล้าเมาไม้ ในวันนี้เขาได้เป็นคนใหม่ ร่างกายแข็งแรงแถมมีเงินเก็บมากมาย นายเอคนนี้ทำหน้าที่พ่อได้อย่างดี เพราะลูกคือของขวัญล้ำค่าของชีวี ในทุกปีครอบครัวนี้ได้ปาร์ตี้ ไร้แอลกอฮอล์ก็สนุกได้เต็มที่ ความสุขข้ามปีเราต้องไม่มีเหล้า แอลกอฮอล์จะทำให้เรามึนเมา Happy NO-L ก็มีความสนุกสนาน เชิญชวนทุกคนมาเลิกดื่มเหล้ากัน